ทอดไข่ไก่ ใส่หอมบั่ว ทอดกรอบๆ สุกแล้ว ตำแซ่บๆ แล้วเนาะ สาวบุญเนาะ ไม่ได้เลียศอกเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อพี่น้อง ออกมาหลิ้นนา พาหลิ้นออกมาพี่น้อง สิตำบักหุ่งกินเที่ยงเนาะ กับข้าวปุ้นอยู่ มาแต่ปากซ่อง พอดีเที่ยงหิวข้าว นี่ เก็บผักบุ้งมากินกับตำบักหุ่ง กับทอดไข่
นี่ทอดไข่พี่น้อง อันนี้บ่คนจัก
จัก
ตำ ตำ ตำ
ตำบักหุ่งใส่มะกอกพี่น้อง ยามนี้เนาะ
พากันออกมานาเบิดพี่น้อง บ่มีไผอยู่เฮือน ออกมาเลาะเล่นนา
แม่เฒ่าสิกินนำ บ่เฮ็ดเผ็ดดอก ว่าสิออกมาแต่เช้า พอดีไปปากซ่องมาพอดีเที่ยงพี่น้อง ใส่กะปินำเด้อ สูตรข่อยนะ
กะปิตีดังฮ้อนเนาะ
มะกอกก็หน่วยเหลืองงามงาม
พอ กินเบิด
พอละ
มันเบิดเลยไหลดอย
เบิดละ เอาในมันออกสิ ใส่มะกอกลงไปสองหน่วยเลย ใส่หมากเล่น ตำบักหุ่งบ่ได้กินโดนแล้วเด้อ ใจมันก็เอาโลดยาย ใส่หิวข้าวห้องย่านบ่อีก
ตำพอดีคิดฮอดนะ มันจังบ่ อุ้ย
ใส่น้ำตาล หมู่เขาเจ้าเอิ้นน้ำตาล น้ำตาลโตนดบอกเขาเลย
นวด
ยวกยวก
น้ำลายแตกเนาะพี่น้อง
อ้าว แต่แซ่บพี่น้อง ตับ
นี่คืออาหารเที่ยงของเราพี่น้อง ตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้น ไปโรงเรียน
น้ำลายแตก น้ำตำบักหุ่งอยู่ข่อย
กินเช้านี้ก็สิบ่กินเสีย กินกับปลา
เอา ยืดเอา
มันเข้ากันอยู่กับผักบุ้ง
โอ้ย สุดยอด
มันเบิดเลย
มันกระทินแล้วเนาะ ผักบุ้งก็ยอดเป็นตะแพงตะแพง ยอดอ่อนๆ เอาหน้าอะไรใส่
จักบอกนอนยังลุกเอา
แม่นบอก
จักไปแล้วจักรถ
ก็ยัง ตำหุ่ง
จักมันไปยังวะ
รถยัง
ทางเอาไปยัง
โอ้
รถเราอยู่บ่
ทางนอน
รถมันอยู่นี่ไปไหน นอนยังลุกหรอก เอาวะ
เช็ดไปได้อีกแล้ว
บ่เผ็ดแล้ว
มาพริกหมากเดียว
จำอ่ะ
ทางหมู่ไปเนี่ยแรกบ่
เจาะออกอยู่
เจาะเอาเปิด
ข้าวมาแล้วบ่าย
น้องซ้ำออกมากินข้าวหน้ามื้อนี้
มันคนบ่อยู่
มาแล้วบ่เห็นไผเพิ่นว่า
ลุกแล้วก็ลุก
มางงแล้ว
ตำใส่มะกอกมันแซ่บเนาะ มัน
มาวิเจ้ามาดิ จอดมาวิทย์แล้ว อยู่ที่เจ้ามา
ข้าวปุ้นอยู่ เอาแบบซอง
เดี๋ยวไปจอง
บ่เหลือบ่ ผักบุ้งก็กรอบกรอบ
ยอดสวยเลยเนาะ
มันอยากเป็นเครือ
มันแกง มันอยากเป็นดอก
ถูกไปเอาอาหารโตมา
เก็บไปขายจากมันแล้ว ขอเอาไปตามมัน เรือมันหนึ่ง เรือกลับหนึ่ง
มือละ
ผักเนี่ยผักเต็ม
ครับเนี่ย
มาเป็นโทรไปมึงอ่ะ
อีกก่อน
ต้องเก็บใส่แบบนี้นะเป็นตามีกบเขาเบาเพราะว่า
นี่เหรอ
อาหารป่าบ่ง
จักมาหอยไปแล้วนะมาหอยไปที่ไร
เสื้อบุ่งผัน
ไปหาปืนเนาะหูมันจะฟังมันมีบ่
คือบ่เห็น
ถามทงพายเจ้านะ
ทำมีหูมันอยู่เลย
บอกว่าทงพาย
ทำมีหู มันโหกมันหูเลย
แห้งหมดแล้ว
มันก็พุ่งก็พึ่งเขา เจ้าหมาโลก
นับแหนน
ไปเบิ่งเด้อโลดมาเด้อ
ไปละ
เบิ่งเด้อ
ทอดไข่ ซื้อไข่มาทอด
ป้าเพิ่นว่าย้อยนี่บ่ได้กินข้าวแล้วนี่จังออกมาว่าซั่น
เขาไปอยู่ข้างหลัง น้ำออกมาสิ
ก็เข้ามันบ่มา
คันออกมานาผัดเปิดสิฮอดนาเนาะบ่ได้พักแล้ว
ทำไมจักมันกินข้าวกูกินข้าวแล้วไปหาเล่นใครแล้วก็ไม่อยู่นั่นกิน มันกินข้าวในเฮือนป้ามัน
กิน
ว่ามันจะข้าวมืดออกมา
เราไปเล่นของเขา
มามันกินข้าวเที่ยงพุ่นไดมันกินข้าวแล้วมันก็บ่ได้ไปดอกตอนแรกมันก็ไปอยู่
มันไปเล่นเขาบอกผ่าเขาบอกเด็กเลย
ขามานั่น
ตั้งมือมัน
มึงนะว่าไปเล่นมันจั่ว พอเขาลงเล่นมันจั่ว มึงมาก
เมื่อเขาเอาดินเขาว่าจังแบบ
เขาขาวแล้วดิ นี่ แล้วเพิ่นก็ฝัน สุดเลย บ่วงกับบ่มา
สดบ่
โอ้ย
โอ้
ว่า บอกแล้ว
เอาบัวได้ไม่เอา โอ้ย
คืนถึงอ่ะมันก็โจดเหรอ
อีกก็ ถึงเลยจ้ะ
ยายสดกับพุ่นอ่ะ ไปจะตัด ถ้าโดดๆจะกินนะแซ่บต่ำก็ได้
เอาไป ไปปฏิบัตินะเอาไปบิณฑบาตนะเอามือละบ่วง เอามือจับ
ต่ำนะ
มือละบ่วงแล้วมาตั้มสามแก้ว
ทำผ้าแล้วเขาจะเอาเห็ดยังไงเอากลับบอก
มาปฏิบัติ
วันที่เท่าไหร่ก็
สองคืนบอก ยามคืนไป
วันที่เท่าไหร่ก็
วัน
ไข่สิบ่
ใช้ชื่อเหรอ สองสาม
มันเจอหนัง
สาม มันเจ้าที่ว่าไงรวมเรา ย่อเจ้าผ้าเลย
อืม
ไปที่เพาะ พระเจ้าผู้ดี ปฏิบัติใกล้มือใกล้มือสิเลิกและสุของปี ปีนี้ แม่เมื่อเนาะบ่ แม่เมื่อย่อเจ้าฟ้าก็เพิ่นคอว่า ว่าทั้งเฮาเป็นเมื่อเป็นนาวปังทางอาการแล้ว ว่าของเขาคือว่า
อืม
แผ่อันเฮ็ดอาหารเป็นโตนั่น
ตอนเที่ยงบ่
ตอนที่
อืม
ทำเพลง มันก็ไปที่8 โมง9 โมงอยู่แล้ว เอาอาหารเป็นโต คนหลายแล้วเนี่ย เงี้ยก็พระที่นี่
โนโซฟา
ตอนเที่ยง ก็ไม่มีคนเขาหลาย มันก็พูด ว่ามันเข้า
มันจะทางพุ่นละ
มันโดกมันนี่มันบ่ได้มาเหรอ
บ่มีนะ
มันไม่ชอบเลย
ทางสวรรค์ทางเซโนก็เลยเข้ามานะแต่เก่า
มันจะไปนะ กับทางเฮา หน้าฝั่ง นักพวก บ้านมันนะวะ
มันดุบ่ค่อยมีทำบุญ
เขาบอกว่าปฏิบัติเขาก่อน มันกินแต่ข้าวบ่บุญ มันก็สิอิ่มแต่ข้าว
เฮาเมาต่ำ
มันก็สิอิ่มแต่ หมูกับต่ำกับข้าวนะ ยายแล้วกูไป ทำเยอะกว่านี้
มาเถาแล้วเมา เป็นแนวแสบแล้วกินลาย
บ่มีของ มาปล่อยคือออกเป็นเนาะ เขาไปช่วยมันกินเลยนะแกง่ายบอก
คือไม่
เป็นทำไม
มันคือนั่งดอก ไม่ว่าอะไร
เรื่องกลับดูเอา
เขาเฮาเหนียวเหนียว เบิดข้าวเก่า
เนาะ เขาอุ่นนะเขา อุ่นให้ก็ไม่เนาะ
ขายหมูสี่ตัวยัง
ขายไปแล้ว
ไปคิดว่า บ่ได้กำไรหรอก มันจ่ายแล้วเนี่ย
หมูก็จนปีใหม่ยังบ่ขึ้น
บ่ขึ้นเนาะ มันบ่ขึ้นมา อีกทีก็จะมาขายไปเคาะบ่
หึ
เพื่อว่าหามาว่าจะขายไปเคาะ
ไผ
ดีนะ
เอาเข้ามาแล้วเหรอคะ
หมูเราอันนี้มันจะโป๊กกับมีจ่ายเลยว่าขายเบิดแล้วเลยว่ะ มา
เราก็ตายช่องโตลุกขึ้นเราหมูละสื่อเนาะ
ลุกแล้ว หมูซื้อจั่งใดก็ลุก บ่ขายก็ยังฮู้ว่าลุก
เขาล้นใจบ่มีโทษ เขาล้นใจมันก็โทษ มันก็จะออกไปกัน นะเราก็ยากเลย มันยากเลย ยากก็ไม่ถึง พระมาฟังคุณพระอยู่
ไป
พระอยู่มาฟังคุณก่อน พระ
พระเงินกับมึงให้คน
มันเขา เอาไปทันไปตาม พระอยู่
ลมอะไรมา
ท่านก็รู้ ปลูกใหม่คน
มาเลย
เอาละ
เดิมเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวได้เล็กเกือบไปใช้กินหนึ่งนะ
ได้
มัมมัม
มาแล้วมัมมัม เว้ย
ตามมันอยู่ในพูดเลย
มาแล้วมัมมัมโอ้
ในโตนะ
อยากกินน้ำแล้ว
แซ่บแห้งเบิด
จับหน่อยเลย
ตามได้กินบ่เบิด
โรตีมึง
พอดีแล้ว
ก็เลยละ
ดีแซ่บ
จำก้นมันบ่เบิด ก็เลย
จำแล้วจำแล้วกินเอาไว้
อีแม่ก็เมาขนาด
จำแล้ว
สี่คน มื้อหน้ามันยังกินแซ่บอีกตำอีกจังซี้นะ
กินแล้วก็แซ่บ ต้องจำบ่
จังบ่เบื่อเนาะ
มันกิน
ใส่มะกอกหอมหอม มันหวาน
อืม
น้ำเอารถน้ำหารถ
อืมเกิดนี่ก็เห็นบ่
วางมาค่ะไปเด้อ วางมาค่ะ
น่ะ
เฮ็ดเกิดเมียบ่
ไปเด้อ
มัมมัมเลยร้อย
น้ำมาเด้อ
อืมมัมมัมเอ้ย ส่งคือหาดแท้จู บ่ ส่งมานะ
มาจ้ะ เฮ็ดใหญ่
อยากเลยมัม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 ไม่ได้อยากเขาบ่
เป่ามันนอกเด้อ
เอาพาไปเลาะ
บักเหี่ยใส่
เขาเป็นกินน้องเป็นกิน เลาะบ่
เกือบเหี่ยนะฮะเกือบ อืม
ได้ตังมาแล้ว
มันลมบ่
เอากินอะไรลูก
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อเนาะ
มาค่ะไปเด้อ
ไปแล้ว
สบายด
สบายดีออีกมากินข้าวหน้าเลนหน้าพี่น้องมัน
มาเออ มาบักตูนมันจะคิดนะ
เอานี่นี่นี่ค่ะมันก็สิปรุงมัน